สวัสดีค่ะทุกคน 안녕하세요 พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะที่เกาหลีนะคะ อากาศหนาวแล้วค่ะ บรรยากาศนะคะ 9 องศาจ้า <laughs> ไปทำงานที่เรารักกันเถอะค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเก็บคึกจอกนะคะ เดินเร็วๆหน่อยนะคะ ได้เวลาทำงานแล้ว <laughs> อยู่กับเกาหลีต้องทำอะไรเร็ว เดินเร็ว กินเร็ว อันนี้คือจ๊อกเรา เก็บครั้งนี้เป็นครั้งที่7แล้วนะคะ ครั้งสุดท้าย เก็บเสร็จก็คือเด็ดยอดแล้วค่ะ
ไปอันนี้น้ำเย็นของเธอ เย็นเจี๊ยบ ชอบน้ำเย็นไม่บอก
เราก็เริ่มเก็บคึกจ๊อกนะคะกันเลยนะคะในเช้านี้นะคะ ตัวคึกจ๊อกนี้ใบบางมากเลยนะคะทุกคน วันนี้ดีหน่อยนะคะ เถ้าแก่สั่งนะคะ ให้เก็บคึกจ๊อกแค่2กิโลนะคะ ก็กว่าจะได้เต็มกล่อง2กิโลนะคะ โอ้โห เก็บกันจนเหนื่อยเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นการแพ็คกล่องนะคะ แล้วก็เป็นการมัดกล่องค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน หลังจากที่เราเก็บเสร็จนะคะ เราก็จะนำ ผักนะคะ ที่เราเก็บเสร็จแล้วนะคะ มาเตรียมรอเพื่อให้รถนะคะ มารับผักค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเด็ดยอดขายอีกนะคะ คือทุกอย่างนะคะ
วิธีการเด็ดยอดนะคะเราก็เอามือจกลงไป
เก็บขายแล้วนะคะใบนี้เก็บมา7ครั้ง
เอามือจกลงไปแล้วก็พอประมาณ
ไม่พอนะคะ ยอดสลัดของเรานะคะก็เด็ดขายอีกนะคะ
แล้วเราก็หัก ไม่มีอะไร
เกียวเคยลองชิมแล้วนะคะ ยอดผักสลัดนะคะ ก็จะคล้ายๆยอดผักกาด เหมือนผักกาด
อันนี้
กวางตุ้งเราอะค่ะ
เราทำเล่นๆเฉยๆถ้าเราทำจริงเราจะไวกว่านี้ไวจนมองไม่เห็น
เวลาเอามาลวกนะคะแล้วก็กินกับน้ำพริกนะคะ อร่อยมากค่ะ แต่ตัวดอกมันนะคะ
มองไม่เห็นเลย
อย่าให้มีติดนะคะ ไม่งั้นขม เราต้องเด็ดออกนะคะ เราก็ทำการแพ็คกล่องยอดนะคะ ของผักนะคะ นี่ผักสลัดเกาหลีนะคะ
<laughs> แล้วก็เฮียง
เด็ดยอดขายได้ค่ะ
งามๆให้เป็นแถว
ก็จะเรียงแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ
สลับกันไป
อันนี้เก็บ4กิโล หลังจากเราเด็ดยอดขายเสร็จหมดแล้วนะคะทุกคน เราก็จะมาทำการ <laughs> ถอนต้นมันทิ้งค่ะ ลุยค่ะลุย ถอนต้นกองไว้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บกันนะคะ ถอนต้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกองไว้แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ น้องๆผู้ชายนะคะ ก็จะมาฉีดยาฆ่าหญ้าค่ะ อยู่ตรงด้านข้างของเฮานะคะ ก่อนที่เราจะทำการไถนะคะ เพื่อเตรียมดินนะคะ ปลูกสลัดอีกรอบนึงค่ะ งานของเราวันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ เราก็จะมาลื้อพินินหรือว่ามาลื้อผ้ายางกันต่อนะคะ อีกเฮาหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นผักตัดนะคะ เราก็จะทำการลื้อเหมือนเดิมนะคะ เพื่อทำการสะขี้ไก่นะคะ แบบขยายขี้ไก่เนาะให้มันทั่วเฮานะคะ อันนี้นะคะเราก็จะมา ขยายใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ เพื่อเตรียมดินก่อนที่จะไถนะคะ ทุกคน ก็จะแบบว่ากินนะคะหอมแบบยั่วยวนใจมากเลยนะคะเอาซะแบบว่า
เดี๋ยวมัน ไม่ได้มันไม่เปียกนะคะคือมันเปียกด้วยคิดดูนะคะ
แมงวันนี่ไม่รู้ว่า อันไหนขี้ไก่อันไหนคนนะคะ คือตอมแบบ
มันเปียกอย่างนี้
เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน เราก็จะขยายแบบขี้ไก่ให้ทั่วเฮาแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลยจ้า เห็นบ่ <laughs> เฮานี่ไม่ได้เป็นเฮาเล็กๆนะคะ ทุกคน เฮาใหญ่มากนะคะ ดูนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ